เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาใช้งาน Windows สิบเอ็ด แล้วพิมพ์ at sign ไม่ได้นะครับ อ่าสถานการณ์นะครับ เหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ เราต้องการจะเข้าใช้งานนะครับ ในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะพิมพ์ตัวอักษรที่เป็นตัวอักษร at sign ภาษาอังกฤษนะครับ เราไม่สามารถทำการพิมพ์ได้นั่นเองนะครับ อ่าอย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ผมต้องการจะเข้าใช้งาน Gmail นะครับ แต่เมื่อผมพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วผมต้องการจะใส่ at sign gmail dot com นะครับ สังเกตว่าเมื่อผมพิมพ์ตัว at sign นะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ฟันหนูนะครับ หรือว่า double quote นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกันนะครับ ในการเกิดขึ้นนี้นะครับ ผมก็คงจะตั้งข้อสังเกตว่าเครื่องของเพื่อนนะครับ อาจจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่า United Kingdom อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ อ่ามาที่ตั้งค่าแล้วก็ Time and ภาษาตรงนี้นะครับ อ่าภาษาและเมืองนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราเป็นนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษที่เราใช้มันจะเป็น United Kingdom นะครับ จะต้องให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนให้เป็น United States ก่อนนะครับ อ่าวิธีการนะครับ อ่าทำการ add อ่ะ language ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ อ่าพิมพ์ภาษาอังกฤษที่เป็น ยู เอส สั้นๆ แบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่าเราจะได้ English United States นะครับ กด แล้วก็ทำการกด next ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขา pop up มาให้เรานะครับ เราก็ติ๊กให้ถูกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เลือก Set as my Windows Display ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ install นะครับ อ่าหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่าให้เราทำการนะครับ ลบภาษาอังกฤษที่เป็น United Kingdom ออกได้เลยนะครับ อ่าเลือกที่ สาม ปุ่มตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ remove ได้เลยนะครับ หรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะใช้งานภาษาอังกฤษตัวนี้อยู่นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ แต่ในการที่เราจะพิมพ์นะครับ ตัวอักษรนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ United ให้ถูกนะครับ อ่าแล้วก็กด Yes นะครับ เพื่อให้ลบเหลือเพียงแค่ อ่าอังกฤษ United States แล้วก็ภาษาไทยเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเหลือ สอง ภาษาแล้วนะครับ เราก็ทำการกด Sign Out ได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตว่าภาษาอังกฤษนะครับที่ผมพิมพ์ at sign ในตอนนี้ผมสามารถทำการพิมพ์ตัวอักษร at sign ได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาพิมพ์ตัวอักษร at sign บน Windows สิบเอ็ด ไม่ได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ